โสค่ะ
ฮัลโหลครับครับ
เออใช่คุณวันชนะใช่ไหมคะ
ครับ
เออตอนนี้สะดวกคุยไหมคะพี่
มีอะไรครับ
คือหนูมีธุระจะคุยด้วยนิดนึงอะค่ะ
ได้ครับ
คุยคุยคุยได้อยู่ใช่ไหมคะพี่
ได้ครับ
เออ พี่อะเลิกกับแฟนพี่นานยังคะ
อ๋อเลิกกันได้อาทิตย์แล้วครับ
หนูขอหนูถามหน่อยดิเหตุผลที่เขาให้พี่อะว่าเลิกคืออะไรอะพี่
เหตุผล
ค่ะที่เขามาขอเลิกพี่อะค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเคยระหองระแหงมาต้องเป็นปีแล้วผมก็ประคองมาตลอดอันนี้ใครครับเนี่ย
คือแล้วตอนเนี้ยผู้หญิงอะเขาอยู่บ้านเขาหรือว่าเขายังอยู่บ้านพี่อยู่
อันนี้ใครเอ่ยผมขอถามก่อน
คือหนูเป็นแฟนของคนที่แฟนพี่อะ มาคั่วกันอยู่ตอนเนี้ยอะ
เอาจริงดิ
จริงแฟนหนูอะพี่ไปทำงานยังไม่ถึงโรงงานวินเนอร์ยังไม่ถึงเดือนเลยมาบอกเลิกหนูไล่หนูออกจากบ้านเพราะว่าแฟนพี่อะ หนูว่าไม่โทษผู้หญิงนะผู้ชายมันก็ไวไฟ
โอ้โห เหมือนกัน
หนูอยากพบพี่หนูอยากพบพี่อะขอแบบเปิดอกคุยกันได้เลยไหมแล้วหนูถามว่า ช่วงช่วงสงกรานต์อะแฟนพี่อะได้อยู่บ้านไหม
ตอนเนี้ยผมขนของออกมาหมดหมดแล้ว เพราะว่าตอนหลังอ่ะเขาไม่เยื่อใยอะไรกับผมเลยไง
ไม่ ตอน พี่ตอนตอนตอนสงกรานต์อะตอนสงกรานต์อะ
อ่าครับ
เขาอยู่เขาอยู่ที่บ้านไหมหรือว่าเขาหายตัวออกจากบ้านไป
เขาออกจากบ้านไป
สิบสองเมษาใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าไปอยู่กับแฟนหนูเพราะแฟนหนูว่าหายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่คืนวันคืนวันที่สิบสองเมษาแล้วกลับมาอีกทีวันที่สิบห้าเมษาตอนดึกๆ
ห้าโมงยี่สิบอะ อืมได้บินไหมไม่นอนตกนะ มีอยู่แปดแปดสิบบาท ไม่ได้พกมาเลยอยู่ในกระเป๋านู้น ไม่มีเลย
อืม
จะได้บินเติมน้ำมันไปหน่อย
น่าจะใช่แหละ
ไปด้วยกันใช่ไหมพี่
มีอยู่บ้านนี้ไม่พอน้ำมัน
ก็คงก็คงไปด้วยกันแหละเพราะตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ไม่ไม่อยู่อยู่กันแล้ว
มันก็โอ้โห โลโ
เพราะเขาออกไปตั้งแต่เช้ามั้งวันที่สิบสองอ่ะ
แล้วยิ่ง summer เนี่ยโอ้โห
อ่า
เก้าสิบกิโลวัน แล้วไปกี่โมง
โคตรเสียความรู้สึกเลยอ่ะ
แล้วคือหนูเนี่ยไล่ตามมาเนี่ยคือแล้วแล้วทุกอย่างอะทั้งรถทั้งบ้านหนูเนี่ยจะเอายังไงคือหนูจะต้องการไปบ้านผู้หญิงแล้วนะหนูจะไปคุยกับพ่อแม่แล้วนะเพราะหนูสืบมาได้เยอะเหมือนควรพอสมควรแล้วนะพี่หนูตามไป
ไม่ได้เป่าเพิ่งจะออกเมื่อวันนี้เอง
หนูหนูให้คนตามไปหนูไม่กระทืบตายหาก็บุญแล้ว
ไม่วิ่งงาน
อืม
หนูไม่อยากทำนะพี่ ตอนเนี้ยหนูดึงทะเบียนลงทะเบียนราษฎร์อะไรมาหมดแล้วเพราะหนูรอทนายฟ้องอย่างเดียว
เหรอจดทะเบียนกันด้วยใช่ไหม
ใช่ หนูว่าไม่ได้จดทะเบียนแต่หนูสร้างทั้งบ้านทั้งรถมาด้วยกันอ่ะเพิ่งซื้อบ้านซื้อรถอยู่ด้วยกันอ่ะพี่สร้างด้วยกันมาด้วยความยากลำบากอ่ะเออมาบอกเลิกหนูมามาอย่างงู้นอย่างนี้ให้หนูออกจากบ้านตัวเปล่าพี่เป็นบ้าหรือเปล่า
อืม พี่ก็ พี่ก็งงเหมือนกันพี่ก็สร้างมาของพี่สร้างให้เขาหมดทุกอย่างส่งเสียตั้งแต่ปวชปวส ยันปตรีพี่ให้เขามาทุกอย่าง
แล้วเขาไปอยู่วินเนอร์เขาอยู่ในตำแหน่งอะไรอ่ะพี่รู้ไหม
เขาอยู่เป็นแบบ คิว ซี หรือยังไงเนี่ยแหละ
อืมแล้วไปทำวินเนอร์นานยัง
เพราะเขาเพิ่งเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นชื่อวินเนอร์แต่ก่อนมันชื่อโรงอะไรสักอย่างเลยแหละเพิ่งจะเปลี่ยน
เออเข้าใจเนี่ยเอเออะไรเออะไรนี่แหละ
อ่า
เขาที่นั่นน่ะนานหรือยัง
ก็ผมไปฝากทำไว้หลังสองปีน่าจะได้ปีที่สามแล้วนะเนี่ย
แล้วแฟนหนูอะเพิ่งเข้าไปทำงานที่นั่นได้เดือนเดียวเองพี่วันที่แปดเมษาแฟนพี่อะเป็นคนโอนตังค์ให้แฟนหนูอะโอนตังค์ให้ตลอด ชื่อนางสาวชนทิชาเนี่ย
ชลดา
ชนละชาเออนั่นแหละ ชนลดาเนี่ย
เออแฟนหนูอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบห้าย่างสามสิบหก
โอ้โห
มีความคิดแล้วนะพี่โตแล้วนะ
อืม มีหน้าทำไมพักหลังมันเปลี่ยนไปเยอะจัง
คือคือคือแล้วตอนเนี้ยที่บ้านเขาอะมีใครอยู่บ้าง
ตอนเนี้ยเขาไม่มีมีใครอยู่เขาไปทำงานกันหมดพ่อก็เอ้ยแม่ก็ไปทำงานเย็นมากลับ
อ๋อคือพ่อแม่เขาไปทำงานกันหมดใช่ปะ
ใช่ครับก็อยู่ก็อยู่กับยายเขา
แล้วพี่
แล้วก็น้อง
อ่ะแล้วเขาแล้วแล้วเขามีมีลูกกับพี่ไหม
ยังไม่ไม่ยังไม่มีครับ
อ๋อ เมื่อวันอาทิตย์ก็พากันไปนั่งอยู่เขื่อนระบมหนูก็ตามไปเจอแต่หนูไม่ปรากฏตัวเฉยๆนี่แหละ
อืม
หนูปล่อยให้มีความสุขให้พอก่อน
ครับ
แล้วก็คือแล้วตอนตอนสงกรานต์เนี่ยพี่เขาไม่อยู่บ้านชัวร์เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเขาไม่อยู่เพราะวันที่ไปขนขนของเราตั้งแต่วันที่สิบสองอ่ะเขาไม่อยู่แล้วแหละ
อ๋อก็คงไปด้วยกัน
แล้วแล้วแฟนแฟนแฟนน้องขับรถอะไรรถเก๋งปะ
ไอเฮดฮอนด้า เอช อาร์ วี อ่ะพี่สีเทาอ่ะ
มีหน้าคืนที่ผมออกไปตามอ่ะ เขาบอกว่าเออพี่หนูขอไปนั่งกินกับน้องที่หน้าโรงงานนะ
ค่ะ
อ่ะ
เออ
เราก็ให้ไป
อ่า
พอไปเสร็จตอนออกไปตามอ่ะไอ้แฟนผมก็ผมจอดรถเสร็จ มันก็ขับรถหนีกลับบ้านมันแล้วผมก็เห็นรถอีกคันคล้ายๆรถเก๋งอะขับออกไปอีกทางหนึ่ง
เออ อ่า
ผมไม่คิดว่าเขาจะมีใหม่ผมก็งงเหมือนกันอยู่ๆมาก็
ทะเบียนเจ็ด ทะเบียน เจ็ดสี่ศูนย์
มาเลิกกับผมขอเลิกอย่างแบบเด็ดขาดเลย ให้ไปรีบหย่าให้เสร็จเสร็จจะได้ไม่ค้างคา
อืม อืม
โอ้มารู้งี้โคตรเสียเหลือใจเลยอะ
พี่จะเสียใจทำไมตัดคนที่ออกจากชีวิต
เสียใจที่ให้เขามาตลอดไงแล้วมาเหมือนถีบหัวส่งเราเลยเนี่ยเราเป็นผู้ให้มาตลอดนะ
ก็ใช่ไงพี่พี่เหมือนหนูเลยหนูก็เป็นผู้ให้มาตลอด support มาตลอดไม่มีเงินไปตรวจโรคเข้าทำงานไม่มีเงินทั้งเงินนี่ให้ตังค์ไปกินทำงานทุกวันยังมาทำแบบเนี้ย
อืม เออ
มันก็คงไปด้วยกันตั้งแต่สงกรานต์แล้วล่ะ
แล้วสรุป น่าจะใช่แหละเพราะเขาเปลี่ยนไปพักหลังนี่เปลี่ยนไปเลยแหละ
ไอเนี่ยเพิ่งไปทำงานได้แค่วันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาเองนะคือไวไฟมาก
อืม สิบเจ็ด สิบเจ็ดมีนาใช่ไหม
ใช่มันเพิ่งไปทำงานวันที่สิบเจ็ดมีนา
อืมครับ
เพิ่งจะเดือนกว่าๆเองเนี่ยเดือนหน่อยๆเองเนี่ยแล้ววันที่แปดเมษาหนูเห็นชื่อแฟนพี่อ่ะโอนเงินให้มัน แฟนพี่อ่ะโอนเงินให้มันตลอดเลยเพราะมันไม่มีตังค์หรอก
อืม อ๋อ งั้นก็ให้เขาใช้ชีวิตของเขาไปถ้าเราจะเข้าไปเปิดใจกับพี่เอ่อไปบอกกับแม่เขาเลยเนี่ย ลูกเขาไปอยู่กับผัวหนูเนี่ย
อะไรนะพี่
ถ้าเราจะไปบอกกับพ่อกับแม่เขาอ่ะถ้าถ้าสะดวกตอนเย็นเนี่ยไปไปบอกเขาได้เลยว่า เออหนูจะฟ้องแล้วนะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป ไปบอกกับพ่อกับแม่เขาให้รู้เรื่อง
มาก อืมพ่อแม่เขาเลิกงานกี่โมงพี่
เย็นน่ะน่าจะหกหกโมงกว่าน่าจะถึงบ้านแล้วแม่เขาอะ
เขาทำงานที่ไหนอะพี่เขาทำงานที่ไหนพี่เขาทำงานที่ไหน
นะเขาทำงานอยู่โรงโรงโรงพลอยครับ
ลงเลยนะ
โรงพลอยอยู่ลาดกระบัง
อ๋อไปลาดกระบังเลย
ขา อ่าขากลับจะนั่งรถไฟกลับมา
อ๋อเขาจะนั่งรถไฟกลับมา
ครับ
ไม่หนูว่าไม่ได้อยากได้คืนนะ
มันมันห้ามสีได้
หนูไม่อยากได้คืนเพราะหนูไม่เอาคืนอยู่แล้ว
อืม
เพราะหนูว่าไม่เอาคืนอยู่แล้วแต่ว่าที่หนูหาร่วมกันมาแล้วพี่หนูไม่ปล่อยให้แบบไปเสวยสุขด้วยกันแบบพี่หรอกเพราะว่าหนูคิดว่าชีวิตหนูอะ
พี่ก็เอามาหมด
หนูสุขสบายอะหนูหมดกับผู้ชายคนนี้ไปเยอะ แล้วร่วมสร้างมาจากที่ไม่มีอะไรอะมีมอเตอร์ไซคันเดียวอะพี่คิดดูดิสร้างมาขนาด
โอ้
อาจารย์มัน
เนี้ยจนวันที่มึงได้ดีอะจนขึ้นเป็นแบบหัวหน้าเขาจนขึ้นเป็นแบบผู้จัดการอย่างเงี้ยเออแล้ววันที่มึงกูดันมึงตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆขึ้นมาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เป็นพี่อะพี่จะรู้สึกอย่างไรแล้วอยู่ๆมาบอกเลิกเราว่าไม่อยากทะเลาะกับเราคือเราก็มีปัญหาและหองและแหงกันมานานอย่างที่พี่พูดแหละ
อืม
อ่า พอพอทีนี้ก็แบบว่า อยู่ๆวันนั้นอะวันที่สี่เมษาเออกลับบ้านมาทะเลาะกับหนูเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละ
อืม
เออนั่นแหละแล้วก็ไปเลยมันน่าจะคุยกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอ่ะ
เหมือนกัน อืม ใช่ผมก็คิดเหมือนกันแหละ เพราะโทรศัพท์ผมก็แตะเขาไม่ได้เลยโทรศัพท์อะ หมดไปเยอะผมก็ส่งเสียหมดเขาเรียนหมดตั้งแต่ปวชปวสจนปตรีผมหมดไปเป็นแสนนะ
อืม อ่ะ
แล้วจะจนทั้งฝากฝังให้มีงานมีการทำถึงวันเนี้ย ไอ้เราก็เหมือนโดนถีบหัวส่งแล้วแหละแบบเนี้ย ส่งเข้ามาถึงฝั่งแล้วไง
อืม อ่า
ผมมันไม่
อืม
อยากเห็น
ไม่คิด
พี่
หน้า
เลยจะเป็นอย่างนี้
หนูขอหนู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 ว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรนะคือแบบว่าหนูขอสอบถามอีกนิดนึงดิ หนูว่าขี้เกียจไปงมหนูว่ารู้บ้านเลขที่อยู่รู้อยู่อะไรอยู่
อ่า
บ้านนะอยู่ตรงจุดไหนอะ
อ่า
บ้านเขาอะ
ถ้า ถ้าสะดวกก็ ให้พี่พาไปก็ได้นะเย็นเนี้ยไปบอกเขาเราเราก็ได้พี่ได้รับรู้ให้พ่อแม่เขารับรู้ต่อหน้าพี่ด้วย ว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิด เขาอยากไป
ได้พี่ พี่พี่อันนี้กี่โมง
ก็หกโมงเราอยู่ตรงแถวไหนเนี่ย
หกโมงใช่ไหมหกโมงเย็นพี่จะกลับมาใช่ไหมเราจะไปทันพ่อแม่เขาเลยหกพี่รู้ป่ะมาตอนเนี้ยว่ามันไปนั่งพอดรักกันอยู่แถวไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ถ้าหนูบอกพี่พี่จะไปไหม
ก็ไม่อยากไปแล้วอะเพราะว่าไปก็เดี๋ยวอดทำอะไรไม่ได้อดใจไม่ไหวเพราะผมคนใจร้อน
มันไปนั่งพอรักกันอยู่หลังไอ้เนี้ยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองอุดมชลจรอะไอ้ตรงทุ่งนาตรงนั้นนะพี่ทุกวันแหละ
อืม
เหรอ
กลับช้าๆหน่อย
หนูไม่อยากทำอะไรใช่ที่มันเป็น
นั่งอยู่หน้าโรงงาน
ทางปูนคอนกรีตอะพี่ที่มันจะทะลุข้างหลังวินเนอร์ได้อะ
อ่าอ่า อ๋อ
เออนั่นแหละพี่ขับไปเลยเดี๋ยวก็เจอทุกวันแหละอยู่แถวๆนั้นแหละแถวๆทุ่งนา Honda เอช อาร์ วี ทะเบียนเจ็ดสี่ศูนย์อ่ะเก้ากกเจ็ดสี่ศูนย์
อืม
กรุงเทพมหานครอ่ะ
ครับครับ
เออถ้าพี่อยากเห็นพี่ก็ไปถ้าพี่ไม่อยากเห็นพี่ก็ไม่ต้องไป
โอเคครับไอ้ตรงซอยข้างๆโรงงานเข้านะ
ไม่ใช่ซอยข้างๆโรงงาน
หรือซอยซอยที่จะไปออกตรงโค้งอบตใช่ไหม
ใช่ไอ้มันไม่ใช่อบตองค์การบริหารส่วนตำบลนะไม่ใช่อบตว่าคลอง
เขาคู่
ใช่ใช่
อุดมชลจร อ่านั่นแหละตรงตรงคล้ายๆใกล้ๆยูนิซันน่ะ
อ่าอ่านึกออกแล้วครับ
เออนั่นแหละที่ขับซอยเข้าเข้าไปในซอยนั้นเลยตอนเย็นๆอ่ะมันจะอยู่ตรงนั้นแหละประมาณสักหกโมงกว่าๆทุ่มนึงงั้นอ่ะเออมันจะไปอยู่ไปสิงสถิตกันอยู่ในป่า
อืม
นั่นแหละมันจะไปอยู่กันตามทุ่งนาไปตามลับตาคนไปตามนั้นไปตรงนั้นอ่ะไปแถวๆนั้นแหละ
อ๋อครับ
เออนั่นแหละพี่ขับรถตรงไปเลยพี่หารถใครก็ได้รถพงรถเพื่อนหรือเรียกบงเรียกโบ๊ทไปก็ได้ไม่ต้องเอารถตัวเองไปเพราะมันอยู่ในกลางมันมันอยู่มันเป็นคันนาใช่ไหมพี่มันไม่มีที่ลงที่จอดรถยนต์มันไม่มีไหลทางเป็นทางคอนกรีตมันจะจอดกันนั่งพอดรักกันอยู่เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองของมันกันนั่นแหละ
อืม อ่า อืม
มันจอดกันทุกวันมันมีความสุขกันจะตายไปเปิดเพลงฟังนั่งกินเบียร์กันชิว
อืม
อย่ายุ่งเดี๋ยวให้ให้
จัดการกันเอง
โอเคครับ
ให้เขาจัดการก่อน
แล้วถ้าเย็นนี้เราจะไปไหมเนี่ย
ๆแล้วพ่อแม่เขาจะโอเคไหมอ่ะ
ก็ต้องโอเคแหละ เพราะเรามันเป็นอย่างนี้แล้วไง
คือคืออย่างนี้หนูอะที่หนูจะฟ้องทนายเนี่ยหนูไม่ได้เอาทั้งบ้านทั้งรถนะพี่หนูไม่เอายกให้เอาไปผ่อนต่อไปส่งไปช่วยกันสร้างเลยแต่ไอ้ที่หนูสร้างมาเนี่ยต้องชดใช้ให้หนู
อ่า อ่าครับ
ต้องชดใช้ให้หนูเพราะว่ากฎหมายใหม่มันออกมาแล้วว่าถึงไม่มีทะเบียนสมรส ไม่มีทะเบียนสมรสแต่เราอยู่กินกันมาเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ไม่มีอะไรเรามาร่วมสร้างเนี่ยมันเป็นสิ่งขอแบ่งได้
อ่า อืมครับ
แล้วหนูว่าเป็นคนเซ็นให้มันหนักกู้บ้านเองว่าเป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนที่ไม่ได้จดทะเบียนที่ไม่ได้มีทะเบียนสมรส คู่สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นคนเซ็นสัญญาซื้อบ้านหลังนี้เองผู้รับผลประโยชน์ก็เป็นหนูรถคันนั้นผู้รับผลประโยชน์ก็เป็นหนูการโอนจองรถคันนั้นก็เป็นหนู
อืม อืม
สลิปโอนเงินให้มันเนี่ยผู้ชายเนี่ย สามสิบหน้าก็เอาไม่อยู่มั้งพี่แต่ละเดือนเนี่ยทนายก็ถามหนูว่าหนูมีการโอนเงินให้ผู้ชายคนนี้ทุกเดือนไหมหนูบอกไม่ใช่ทุกเดือนทุกวันเลยดีกว่า
เออโอเคถ้าไงไงจะไปเย็นนี้โทรหาพี่กันประมาณหกโมงเดี๋ยวได้ไปพร้อมกัน
โอเคโอเคค่ะ
เออแล้วเราอยู่แถวไหนเนี่ย
หนูอยู่แถวไอ้ไอ้เนี้ยสตาร์ไลท์เนี่ย
อ๋อสตาร์ไลท์
ใช่หนูทำงานอยู่แถวนี้
อืม โอเคครับเนี่ยโทรโทรมามาถึงรู้จักตลาดสุวินทวงศ์เนาะ
ไม่ได้ไป
ค่ะรู้รู้เอาแถวไหนนะ
โทรโทรบอกลุงนี่ว่า เดี๋ยวเขาจัดการเอง
ตลาดสุวินทวงศ์อ่ะ
บอกเดี๋ยวหลังวันที่สามสิบก่อนค่อยไปมันมัน
รู้จักรู้จักอยู่พี่
มันต้องเคลียร์เงินวันที่ยี่สิบเก้า
อ่าถ้ามาถึงตลาดแล้วโทรหาพี่พี่อยู่แถวตลาดนี่แหละ
แต่ผู้ชายคนเนี้ย มีหนี้สินมันอยู่ไง
พ่อแม่เขาอาจจะยอมรับฟังเราไหมอ่ะ
ถ้าไปเปิดตอนนี้เดี๋ยวมันจะจะเห็นด้วยกันหมดสองคน
ก็ต้องยอมหรอกพี่ไปด้วยไงเขาต้องฟัง เพราะพี่ก็โตแล้ว
โอเคโอเคค่ะขอบคุณมาก
โอเคจ้ะ จ้ะจ้ะ